จับจับตรงนี้อ่ะ นี่นี่ เห็นมือยายไหมในกล้อง
เห็นอยู่
แต่งต้นมะเขือยาม่วงจ้ะพี่น้อง เอามาใกล้ๆนี่ พอแล้ว ตัดแต่ง นี่หน่วยมันนี่
เสร็จแล้วยังยาย เอาเลยเหรอ
เดินมาทางนี้หันอ่ะ นี่นี่ต้นนี้ ตัดตัดใบถิ่ม เห็นมือยายมันในกล่องลูกนี่
เห็นอยู่ ถ่ายเหรอ
อืม อย่ากดอย่ากดไม่ต้องกดถ่ายแล้ว ตัดออกติแตงแตงกิ่งมันให้บำรุงหน่วยมันจ้ะพี่น้อง มันจังบ่แย่งอาหารเนาะใบมัน นี่ไว้อย่าหันไปเรื่อยๆเลยที่ ให้ร้านหน่อยถ้า นี่ให้มันแต่ง หนีบออกนอกจากพี่น้อง
อันนี้ด้วย ไปตัด ตัด
ตัดออกให้เกลี่ยงเลยพี่น้อง ตัดออกให้โกรนเลย อันนี้เขาก็ตัดไปใส่สุกี้แล้วเมื่อวาน ไปต้มสุกี้เนาะ คะน้าเคลใบหยิกเนาะ ได้กินแล้วเด้อต้มใส่สุกี้เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่หอมบัวหอมแบงเขาก็มีจ้ะพี่น้อง อันนั้นพันลับแหล่สั่งมาจากพันลับแหล่ พริกก็เริ่มเริ่มเป็นละ ลกทิมก็น่าต้นนี่ ใบก็บ่งาม
มาเจอไปเล่น
พริก
เจ็บปวด
หันมาทางพริกกัน ยังงามคือเก่าอยู่นะจ๊ะ นี่ ได้แนวแล้วจ้ะพี่น้องนี่เป็นดอกแล้วผักชี ยังไรแหวะแหวะงัวหน่อยบ่ เคี้ยวขจีเลยจ้ะนี่ผักสะระแหน่เฮา ผักชีเฮาอันเด็ดหยอดมันกินเนาะจ้ะมันกระโปรงใหม่ พริกมีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้ะ พริกในกระถาง หยอดพริกให้ก็อ่อนซอย อันนี้ ต้นกาผักหวานเขาสั่งมาเนาะจ้ะ พริกในกระถาง อันนี้ไผ่เนาะจ้ะไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงกับไผ่ สร้างมนเนาะจ้ะเขาก็สร้างมาเขาเตรียมสิไปปลูกเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าคุณกับบักฮงเขาก็งามอยู่เนาะ บางทีก็ต้นกาย่างหน้าเขาเนาะจ้ะ รอแต่โขกน้องหน้ามาสั่นนะ อันนี้เขาเพาะอันนี้ไว้จัน จันผา มันกำลังเยิงพี่น้องนะ ในจันผา ขวดเบิงเนาะ
ร้อนมากเลยเหรอดิ
มันจังสีกะ สะระแหน่ อันนี้ผักกุยช่ายโอ้ย ผักขึ้นช่าย ขึ้นช่ายขึ้นช่าย ก้านใหญ่ๆพี่น้อง สี่สิบเซนพุ่นนั่น ก้านมันสี่สิบเซนงามแฮง กินก๋วยเตี๋ยวต้มสุกี้ พอดีเลย อันนี้ก็อันผักกาด คนไทยภาคกลางเขาเอิ้นผักกาดลุยเนาะผักกาดขาวนั่นแหละ ผักกาดลุยเพิ่นนะ ผัดแซ่บอยู่ <coughs> ตัวนี้มันกูดเด็ดออกเนาะพี่น้อง ผิด กูดแล้วก็เด็ดอย่างมันถิ่น เอาใหม่เนาะ งามแฮงอ่อนซ้อนเนี่ย
แมวยี่เก
ตัวนี้ ตัวนี้สิเป็นบ่เนาะเนาะ อันนั้นใบกระท่อม อันนี้ผักบุ้งหว่านไว้ถ้ากินสุกี้ ไก่สิพอต้มแล้วเนาะจ้ะ พริก ดกดกจ้ะพี่น้อง พืชผักสวนครัวขอบคุณพี่น้องเด้อที่ ติดตามรับชมเนาะให้กำลังใจ เจร่อนสาวอุบลคนเดชอุดมจ้ะพี่น้อง มาทักทายกันสั้นๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ยังค่อยพอกันในคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ
ร้านสาวคนคุณเตะอุบล
พระเจ้าอวยพรเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า
ร้านสาวอุบลคุณเดชอุดม ยายาย